ไม่เคยเกิดมาก่อน ทอ.นำ T-50TH ร่วมขบวนรบจริงเคียงข้าง F-16 และ Gripen ปฏิบัติการโจมตีกัมพูชา นี่คืออีกหนึ่งพัฒนาการสำคัญของขีดความสามารถทางอากาศไทย เมื่อกองทัพอากาศไทยเปิดเผยข้อมูลการปฏิบัติการทางอากาศ ที่มีการนำ T-50TH Golden Eagle เข้าร่วมภารกิจจริงเป็นครั้งแรก ควบคู่กับฝูงบินขับไล่รุ่นหลักอย่าง F-16 และ Gripen ในการโจมตีเป้าหมายทางทหารในกัมพูชา แหล่งข่าวระบุว่า T-50TH ซึ่งเป็นอากาศยานที่พัฒนาร่วมกับเกาหลีใต้ ได้แสดงศักยภาพในสนามปฏิบัติการจริงอย่างมีนัยสำคัญ โดยสามารถทำงานประสานกับฝูงบินขับไล่รุ่นพี่ได้อย่างราบรื่น ตั้งแต่การเข้าพื้นที่ การคุ้มกัน ไปจนถึงความแม่นยำของการปฏิบัติภารกิจตามแผนที่กำหนด การนำ T-50TH ลงสนามจริงครั้งนี้ สะท้อนการยกระดับการผสานกำลัง ระหว่างอากาศยานฝึกขั้นสูงกับเครื่องบินขับไล่หลัก ชี้ให้เห็นถึงความพร้อมของระบบฝึก การถ่ายทอดภารกิจ และการบังคับบัญชาแบบบูรณาการ ซึ่งเป็นหัวใจของปฏิบัติการทางอากาศสมัยใหม่ ผลการปฏิบัติการที่รายงานว่าประสบความสำเร็จและน่าประทับใจ ไม่ได้หมายถึงเพียงผลลัพธ์เชิงยุทธวิธี แต่ยังส่งสัญญาณถึงความสามารถในการขยายบทบาทของ T-50TH จากเครื่องฝึกขั้นสูง สู่การสนับสนุนภารกิจจริงได้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งหมดนี้เป็นพัฒนาการที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ในบริบทความมั่นคงภูมิภาคที่ยังเปลี่ยนแปลงต่อเนื่อง และสะท้อนภาพรวมของการเตรียมพร้อมด้านอากาศยาน และกำลังพลของไทยในปัจจุบัน
ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับข้อมูลและการอัปเดตข่าวสำคัญอย่างต่อเนื่อง กดติดตามช่องไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุกประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นต่อจากนี้